มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พอร์ช ศรัณย์เปิดใจ ข่าวถูกโยงทำร้ายร่างกายแฟนเก่าพร้อมถามมดดำกลับ พระเอกพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์นะคะเปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการแฉ ถึงกระแสข่าวร้อนสุดร้อนแรงนะคะ โดนโยงแล้วก็กล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่อดีตแฟนเก่าออกมาโพสต์แฉดาราชายรายหนึ่งนะคะว่าทำร้ายร่างกายของเธอ จนต้องสแกนสมองพอชนะคะได้เปิดใจยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีนิสัยแบบนั้น พร้อมตั้งคำถามกลับมดดำคชาภาพิธีกรของรายการ ที่ตั้งคำถามพอชเรื่องนี้ว่ารู้จักตนมานานก็น่าจะรู้ว่าไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ยืนยันที่ผ่านมาไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์รายการไหนตนเองไม่เคยพูดถึงอีกฝ่ายไม่ดี แม้ว่าจะเลิกกันไปนานแล้ว เป็น สามถึงสี่ ปีแต่ก็พยายามมองแต่ภาพความทรงจำดีๆแล้วก็ช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน ยอมรับว่างงที่อยู่ๆก็ตกเป็นข่าวถามว่าหลังเป็นข่าวได้คุยกับอีกฝ่ายบ้างหรือไม่ตัวพอชเองไม่เคยคุยเพราะว่าตั้งแต่เลิกกัน ก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ แต่มีให้เพื่อนๆไปถามแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้ตอบอะไร ประเด็นที่ฟ้องร้องพอชบอกว่าตนเองไม่ได้ฟ้องร้องอดีตแฟนเก่าแต่ฟ้องร้องเพจแล้วก็คนที่เข้าไปโพสต์ปั่นให้คนคิดแล้วก็โยงไปว่าเป็นตน ตอนนี้ก็เริ่มมีการเรียกไปรายงานตัวหลายรายแล้ว ส่วนเรื่องโพสต์แผลที่ข้อมือนั้นที่เส้นเอ็นขาดนั้นพอชเองขอไม่บอกรายละเอียดว่าใครเป็นคนทำ เพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย แต่อย่างเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่หายดีก็คงไม่เป็นปกติอีกทำอะไรหนักๆไม่ได้เลยเช่นยกเวทออกกำลังกายหนักๆหรือว่าเล่นกีตาร์อันนี้เซ็งที่สุด ส่วนความรักครั้งใหม่เป็นคนนอกวงการเป็นคนกาญจนบุรีเริ่มคุยแล้วก็ศึกษากันมาสัก หกถึงเจ็ด เดือนแล้วรู้จักกันเพราะว่าเป็นน้องสาวของเพื่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ